2เนี่ยมันทำไมครับ มันทำหน้าที่ประหยัดพลังงาน เซฟพลังงานของเราให้มากที่สุด อย่างนี้นะครับ สมมติเราพอร์ตแตก หรือเราวิ่งแล้วเราทำไม่ได้ตามเป้า สังเกตความคิดตัวเองไหมวันที่เราทำอะไรบางอย่างไม่ใช่แค่วิ่งนะ แล้วเราทำผิดพลาด เราจะกลับไปทำซ้ำยากมากเลย เพราะสมองเราอ่ะมันจะหลั่งสารเคมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เราอ่ะไม่อยากทำมัน มันจะมาทางความรู้สึกครับ แต่เชื่อไหมถ้าเราเข้าใจว่ากลไกชีววิทยาของเราอะทำงานยังไง เราจะก้าวข้ามมันได้ พอเรากลับไปทำอีกครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมครับ เราจะตกใจกับตัวเองมาก เฮ้ยทำไมเราเข้าใจวะทำไมเราทำดีกว่าเดิมวะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เห็นปะต้องเข้าใจตัวเองไหม แต่บางคนเนี่ยเวลาที่เจอความรู้สึกที่ไม่อยากทำแล้วอะก็คือไม่ทำแล้วหนีเลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทาสของอารมณ์และความรู้สึก อารมณ์ดีอยากทำอารมณ์ไม่ดีก็คือไม่ทำนี่ไงเขาถึงบอกไงวินัยเป็นตัวชี้วัดเลยไงครับ เพราะวินัยเนี่ยจะทำให้เราอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้อ่ะทีนี้ข้อที่3ครับสมองเราทำหน้าที่อะไรครับทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยครับ เวลาที่เราเจอเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีคับขันนะครับ คือผมจะบอกว่าทุกคนจะต้องเจอแบบนี้ครับ ทุกคนนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่วงการอะไรก็แล้วแต่นะครับ วงการเทรดอาจจะเทรด forex เทรดทองธุรกิจใช่ไหมครับ กีฬาลงทุน จุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะแบบโหดูสวยงามอะแต่พอทำไปทำมาเป็นไงครับ มันจะแบบอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ใครอยู่ตรงนี้ครับโอเค ทีนี้นะ ถ้าเราเจอโค้ชที่ใช่นะ คนที่แนะนำดีๆนะ เชื่อไหมครับ เราจะไปอย่างนี้เลย ฉัน get แล้ว ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เราจะโคตรอีโก้เลย ใครพูดเราไม่ฟังแล้วอะจริงๆ เราจะไม่ฟังแล้ว เราจะคิดว่าเราไม่เจ๋ง ไม่เห็นต้อง money management เลยทำไมต้องหารหมื่นด้วยวะใช่ไหมเข้าทีไรก็ตลอดสักพักใช่ไหมครับ มันจะมีจังหวะที่เราเผลอครับ แล้วเราพลาดเหมือนการ์ดเราตกอะเหมือนคนขับรถอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามั่นใจใช่ไหมขับมือเดียวกดเล่นไลน์ไปด้วย ผู้หญิงแต่งหน้าไปด้วยใช่ไหมไอความมั่นใจเนี่ยจะทำให้เราเกิดสิ่งที่มันไม่คาดคิดอุบัติเหตุมันแวบเดียวจริงๆอะเห็นด้วยไหมพอเรามาตกมาอยู่จุดนี้นะโหผมบอกเลยจุดเนี้ยจุดสำคัญเลย ตอนนั้นสมองเราจะปกป้องเรามากครับจำไว้นะ มันจะหลั่งสารเคมีให้เราอะรู้สึกคือไม่อยากยุ่งกับมันแล้วอะใครก้าวผ่านมันได้นะ ก็จะค่อยๆค่อยๆ sideway ขึ้นมา แล้วเราจะไม่บุมบามแล้ว เราจะโคตรคิดรอบคอบเลยซ้ายขวา จริง ๆ เราจะค่อยๆไต่เราจะไม่อย่างนี้นะ เราจะค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆเขาบอกให้เก็บ 10% พอเรานอกแผนเนี่ยความรู้สึกมันจะไม่ดีเลย จิตใต้สำนึกเรามันเปลี่ยนแล้วไงพอเข้าใจไหมครับพอเราจะออก over lot ปั๊บเนี่ยความรู้สึกมันจะออกมาเลยแบบไม่ดีเลยโอเคไหมครับเคยไหมที่แบบว่าออกผิดหลอตอะสมมติออกหลอตหนึ่งเนี่ยไปกดแบบใส่ศูนย์หนึ่งตัวกดป๊อกไปอะพอกดป๊อกไปปั๊บเป็นไงวัดดวงเลยครับ ปล่อยเลยนะ แต่เชื่อไหมว่าวันที่คุณลงมาอยู่ไอ้จุดเนี้ยสมมติคุณเผลอพลาดกดผิดปั๊บคุณ cut เลยนะแต่ถ้าคุณอยู่ในจุดตรงนี้นะ ผมบอกเลย วัดเลยจริงๆครับคุณจะวัดเลยนะครับตอนนี้ Forex ผมอยู่ในจุดนี้ละธุรกิจผมอยู่จุดนี้ อย่างตอนนี้ช่วงกีฬาใช่ไหมครับกีฬาผมน่าจะอยู่ในช่วงนี้นะกำลังอีโก้กำลังเฟี้ยวเลยนะครับก็คือผมก็เลยต้องไปหาคนที่เขารู้จริงไงเพื่อไม่ให้ผมพลาดไม่งั้นผมก็จะซ้อมหนักของผมอะโอเคตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันครับตอนนี้จุดที่1จุดที่2จุดที่3ใครทำธุรกิจหรือใครทำอะไรก็แล้วแต่งานประจำก็ได้นะแล้วเคยผ่านมาถึงจุด4แล้วบ้างครับมีไหมมีไหมใช่แบบนี้เลยไหมก่อนที่เราจะขึ้นไปอยู่ตำแหน่งสูงๆเนี่ยมันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบคนรอบข้างไม่อาจจะแบบดูผิดเราอะใช่ป่ะแต่เราไปพิสูจน์อะไรบางอย่างปึ้งแล้วเราได้โปรโมทเป็นหัวหน้าเลยอะเคยไหมอันนี้คือชีวิตจริงๆนะครับแล้วผมอยากจะให้ดูอีกภาพหนึ่งคือวันนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจภาพนี้ครับถ้าวันนี้คุณเลือกทางง่ายนะอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะถ้าคุณเลือกทางง่ายเนี่ยมันจะไปจบที่ยากนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณเลือกทางยากๆยิ่งทำก็จะยิ่งง่ายง่ายๆเลยเหมือนวันนี้เราจะเลือกตัดสินใจระหว่างทำธุรกิจหรือทำงานประจำสังเกตไหมว่าทำงานประจำเนี่ยมันจะทำง่ายมันเข้าง่ายแต่ยิ่งทำชีวิตยิ่งยากเพราะความรับผิดชอบเรามันยิ่งสูงไงใช่ไหมครับแล้วรายได้ของเรามันโตไม่เท่ากับความรับผิดชอบของเราแต่ธุรกิจเนี่ยช่วงแรกมันจะยากมากแต่เชื่อไหมว่านักธุรกิจอ่ะยิ่งทำยิ่งเซตระบบยิ่งเรียนรู้เนี่ยยิ่งทำยิ่งง่ายนะครับ